ขวัญใจมหาชนพี่น้อง วันนี้ติดตามอาอายนะคะไม่ได้ออกมาติดตามหลานนานมากในการหน้าเวทีไอ้เขายิงปืนบ่เขาตีร่างกายยิงปืนบ่ หรือเขาสิไปเล่นสไลเดอร์ เป่าพ่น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 เอา โอ้ ไม่
ผมแก
ฮะ
ผมแก
เย็นบ่
มันเป็นแก๊สคันเท้าเบาๆปากข้างกับสีบูขึ้นคือจังเท้าเป่าลูกโป่ง้
โอ ไม่อันตรายนะคะขั้นมันอันตรายเพิ่นบ่เห็นว่าเห็นอย่างน้อยกินดอกค่ะ
คุณยายวรนาถไทยสขาบให้แล้ว
โอ้
ถ้าหมายถึงว่าถ้ามันเป็นน้ำในถังอะมันอันตรายแต่ว่า
ใช่
เอามาคลุกกินแบบนี้ไม่เป็นอะไรหรอก มันก็พอควรแหละ
เอาทายไหมลูก ทายไหม
ก็เขาเรียกว่าสารที่มีความเย็นติดลบชนิดหนึ่ง
อายขอถ่ายรูปหน่อยค่ะเอาแม่นอย่าง เอาพ่อค่ะอยากถ่ายน้ำมาสั่นอาย โอ้ขวัญใจมหาชน
มันไก่งัวชน
ได้
เข้าบอกเข้าบอก นี่ครับพี่น้องออกมาเมาม้อยสินะครับเพราะว่า เดินทางเพราะพระเสือเอิญไปประซุ่ม เมื่ออยู่ข้างสวนบักสมเมื่อว่าสวนบักสมเพิ่นสิอยู่ดีมีแห้งบ่
ไม่ผมบอก
บ่รู้ย่ามนี่บ่แม่นเอ้ยย่ามนี่ย่ามบักสมเด้อหนู เออย่ามบักสมค่ะ ขึ้นยาก
ถามซ้ำก่อนค่ะถามซ้ำก่อน ถ้วยเดียวนี่นะ
เอาจังคือบ่ถือกเลี้ยงคือหมู่โอ้ยกูอยากเล่นสไลเดอร์ได้ไหม
ลำเอียงเนาะ
อันนี้บรรยากาศหน้างานนะคะทุกคน เวทีตอนนี้ได้ประมาณ 70-80% แล้วค่ะเหลือติดไฟนะคะตอนนี้ นะคะ นิสัยนิสัย นิสัย หาเห็ดไปทั่ว
เบื้องหลังคะ
ไปถ้าขอเป็นได้พูดมาเนี่ย ร้านยายซา ร้านยายซาชอบซื้อกินเหมือนกันเลยค่ะเวลามีงานโอ้ยขอบคุณค่ะ อ่ะ พ่อกันนะฮะเด้อแม่เด้อ บ้า เตี๋ย <laughs> นี่แหละครับพี่น้องหน้างานวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะอู้เนี่ยหลอกประวัติศาสตร์ก้นเบื้องหลาย เอ้าสองคนน่ะนะ สองเด็กๆน่ะนะ มาขายข้าวซอยไม่ใหญ่เดี๋ยวเร็ว
เขาไม่เกียบผมยาว เขาไม่ให้เกียบผมยาวเลยนะ
เอา
ปลาพอนะ
เดี๋ยว
ปูเอา
ขายดิขายข้าวซอยยายเดี๋ยวเร็ว ขายข้าวซอยเนี่ย
เต็งเดี๋ยวเขาป้อนนะ เย็นแก้ว
มันคือสิตัดเอามึงนี่นะลง
ยิ้มจ้า
สู้ เนี่ยกูเป็นผู้เฒ่ากูก็เฮ็ดน้ำบ่เปลี่ยนเนาะไม่พ่อไม่กิน
มันไม่เป็นไร
ไม่พ่อไม่กินพ่อไม่กิน
ว่าถ้าเฉพาะอันนี้เฉย
ไอ้ขอภาพนิ่งภาพนิ่งสร้างรายได้ ไม่อย่ามาควัด <laughs> เย็นแควมัน เอาภาพนิ่งเนาะ ก็ว่าได้บอกครับว่าเฮ็ด mini heart เนาะ ขายเข่าซอยเนี่ย เหลือ50 กล่อง
กินไข่เดี๋ยวนะสิเป็นไข่เลยยาย
นี่เอ้ยมันแหนโพด
เอาก็ เอาก็หน้าเรียวไง
เดี๋ยวฟันลาย
เอาไปทางนี้ดีกว่าไม่ค่อยน่าเลิศ น้องอาไอน่ารักมากว่าสังอุ้ยน่ารักอีหลีค่ะพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวนี่
อุ้ยมือนี่ว่าให้ได้ออกเหรียญอยู่ มือนี่ว่าให้ได้ออกเหรียญอาไออยู่ <laughs> ดูที่กระบี่ชัดมากว่าสันตอนนี้ข้าวเหลือ50 กล่องนะคะแม่ๆใครจะเหมาก็เหมาได้นะคะ ได้สาสิริเฮเจ อันอาอายน่ารักมากกว่าสันยิ่งดูใกล้ๆยิ่งน่ารักกว่าสัน
แมบ มันแมบค่ะ เอา
ติดเขียวไหมติดเขียวอัน
มันติดลิ้น
มัน
เย็นจัดแล้วมันติดลิ้น
แล้วเป่าให้
ไม่กินไม่กินพ่อไม่กิน พ่อไม่กิน กินหลายมันเสียวฟันเลยมันบอก
ลองเรียกดีว่าพ่อปอน
มือว่านกับเสียวเบิดมือสามใบเสียว
เรียกว่าพ่อปอน เอากันนี่พ่อปอน ยืน
เมียดิ เอิญย้ายสารอะไรสุยเอิญพ่อเถอะ สวัสดีจ้ายายสวัสดีคุณไพวันค่ะ มาเมียพี่น้องมาเมาเขาซอยข่อยเมียเหลือ50 กล่องสุดท้าย
โอเคแล้ว
เออเอาเฮ็ดไป เออ อุ้ยอุ้ยคิวเออ
ค่ะอันนี้เอาใส่หวานใส่เค็ม
สู้พากันเฮ็ดคือน้ำฟ้าเหมือนเป็นตาเบิ้งแหม ไอ้เฮ็ดคือน้ำฟ้าแหม เออ สวัสดีจ้าเด็กๆว่าสัน
เป่าดูพอเป่า กินด้วยเนี่ยกินด้วย
ไปแล้วพี่น้อง ไปถ่ายรูปกับแฟนคลับ เอาให้ร้านหนึ่งคิว จับเอาลูกจับเอาก่อนลูกจับเอาก่อน สวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะไปมินาบ้านคอย
นางพูดได้ถึงมัน
น่ารักน้องอายพี่ชายจะน้องสุดๆเลยน้องอายอยากกินลูกมันอันตรายบ้านอันตรายดอกค่ะแม่ มันกินได้อยู่
มันกินได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าจกลงไปโดยตรงมันอันตราย
เมียนแต่ว่าก็มาเหมาข้าวซอยกันค่ะเหลือ50กล่องบอกคนเนี้ยซอยเนี่ย บ่ไปไล่สดซอยได้บาทนี่เครียดได้บาทนี่
ยาคูคำนี้
เครียดลีลีแล้วบ่ไปแล้วบ่เห็นพ่อดอกบาทนี่
ให้แม่พาไปซื้อกันแม่
เอาก็จะกินอีกสิ ประชุมลืม พี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะคลิปนี้ฮอตล้านนะคะก็จะได้อยู่ประมาณ2 เหรียญนี่แหละ อีหลี ผู้ลังคนมันอันไห้เด้ผู้ลังคนมันก็บ่ไห้เด้ มันแล้วแต่มากเด้
มาเอาเงินมาหนูเลี้ยง
อ่ะ
พี่เลี้ยงเอง
โอ้ ไม่ยังล่ะ ไปใช้แล้วนั่น
ลองขอหมดได้ไหมครับ เอามาพี่
มันเป็นละละ มันเป็นละละลูก
แต่ว่าข้าก็บ่หมุนปานนี้
ค่ะพี่น้องค่ะ อะไรจักบาทนะ บอกแพ้วธิดามาเหมาเขาเรียกหน่อยแม่ บอกแพ้วธิดามาเหมาเขาเรียกหน่อยแม่มันเกิดแพ้วธิดานะ
บอกเองเลยนะคะยายสา ยายสาคะมีอะไรจะบอกแพรริดาคะ
นี่สิเมาบ่เมา เปล่าเปล่า เหมาปุ๊บสิได้ตั้งร้าน
เออ
กูสิหาหมองตั้งให้ได้
เอาคือว่าคอปเตอร์เมาเขาเดี๋ยวสัน
ให้ได้เหมาอยู่
เป็นบ้าบ่
เอาคือว่าเมาเขาแล้ว
ให้ได้เหมาอยู่
ขอบคุณน้องอายที่เหมาข้าวนะคะ เอาบ่
เมื่อนี้ฮอกก็ได้สาม
3 4เพื่อ3เท่าไหร่
สามกล่อง
เฟโรเลต
เอ้า
สนุกสายยางว่ามันเป็นสีได้เขากองหนึ่งน้ำมู
เมื่อคืนของแม่แตนเด้อ
ของแม่แตนขอบคุณแม่แตนด้วยนะคะ
เออ เมื่อคืนของแม่แตนแจกแดนเซอร์ แต่ว่าเอ้า พ่อบอกว่าให้ไปเฮ็ดอีกหูมันนึงหมดเลยก่อน
เอาสีเขียว
โอ้
เอาสีแดงก็เอาสีเขียว
พี่น้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวย้ายสาไปอันนี้ก่อน ว้าวว่ากิน
คำหนึ่ง
มันจะอ้วน
อ้วนพะนะ
เอาพี่น้องเอาไปซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เลยขายข้าวบอก ประชุมก่อนทำอะไรเนาะ
เออ ประชุมก่อนแล้วค่อยเอาของหนูไล่ วันนี้เออเหลือ50กล่องนะพี่น้องเด้อเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนพี่น้องย้ายใส่เฮ็ดธุระก่อนแป๊บนึงค่ะ